อยากคุยด้วยครับว่าเออลุงครับผมจะพักแก๊งอ่ะอืมผมตั้งเรียนต่อกับทํางานด้วครับผมไม่มีเวลาเลนแล้วครับเรียนต่อทางานใช่ครับเพราะตอนนี้ผมเรียนแย่มากเลยครับเออดีแล้วผมผมทำสองอย่างพร้อมกันไม่ได้ลุงเออมันแบ่งเวลาไม่ได้เลยครับโอเคเดี๋ยวว่ากันครับผมผมต้องตายวะชิโร่มึงมีของปะ ตามลุงเลยครับผมมีแค่ปากฉลามกับหมาโลสามครับโอ้ยให้มันเถอะครับลุงชัดเฮียให้มันเถอะก็รวยยูอารลุงเรียกอะไรอารลุงเรียกอะไรลุงเรียกอะไรเผื่ออารมณ์ดีขึ้นหนึ่งหกสามเฮ้ยหนึ่งยูสุกูมีของเยอะมากเลยชิโรมึงต้องมาขายให้กูอ่ะเฮียอย่างรวยศาดตหกล้าน เดี๋ยวเราเรียกคุยแกงเรียกว่า <c oughs> ใครมันยังไอ้นี่มันจะได้40บออนตลอดเราต้องเจอ BBC ละหาคนเข้าแกงต่อ 1, 2, 3, 4, 5, 5, กูไปดูติกต็อกมาเขามี JK <c oughs> รุ่นที่หนึ่งรุ่นที่สองด้วยเดี๋ยวกูจะเปลี่ยนใหม่ละเป็นอะไรไอจุกจะกลับมาคุม JK ต่อที่นี่ใช่ไอลุงไปไหนครับฮะกูก็ <c oughs> อยู่ไง <c oughs> อะไรมันต้องให้ไ่จุกคุมมาเฟียวสดไอจุกไอเจ, <c oughs> อจ <c oughs> อ้เดี๋ยวกูไ,วไปด้วย เรียกคนไม่ลงุงเออเรียกมารวมเด้ใครหมดไฟหรือว่าอะไรบอกได้เลยไฟไม่หมดครับแต่ว่าไม่มีเวลาครับเออ เข้าใจใครนั่นแหละใครไม่มีเวลานั่นแหละ จะได้อยู่แล้วได้หมดได้หมดไม่มีปัญหาเราอยู่แล้วได้หมดแล้วแต่คนเว้ยถ้าไม่มีใจหรือว่าอะไรก็แค่บอกกันแค่นั้นเองได้อยู่แล้วเราก็ต้องหาคนใหม่เข้ามาเราก็ต้องเดินต่ออยู่แล้วครับเราก็ต้องเดินต่ออยู่แล้วก็หมายเราจักระพัดให้ได้กระสิ้นสุดเราเว้ยหาคนมีใจหรือว่ายังไงแค่นั้นอนะ ลดีครับอ้าลดีครับ อนหนเราไรอ้ยระบ <Hey, S 1> ีวีซีมันจะพร้อมตอนไหนอ่ะสวัสดีครับลุงมันได้บอกปะไม่ผมไม่รู้นะครับลุงไม่ไม่ได้บอกเลยแล้วไม่ได้บอกครับใครได้มีเบอ PC, ร์ทีซีป้าถามทีซีให้ติดต่อบีวีซีที่เขาพร้อมตอนไหนอ่ะให้ผมโทรไปถามให้ไหมครับลุง<อ>ผมมีอยู่จักอยู่